สวัสดีค่ะ แม่เตียนมาพามาชมคลิปเด้อจ้าเด้ออืมแม่เตียนมาถ่ายคลิปให้เบิ่งพวกมึงดู เขาแม่พี่น้องเอ้ยเขางามอีหลีเด้มึงดูป๊าดไม่พี่ทุกสิ่งทุกอย่างมึงดู อันนู้นดูอันนี้ผักติ้วเด้อจ้าผักติ้วมึงดู ป๊าดผักติ้วอย่างงามเลย มึงดู อืม ผักติ้วงามงามพี่น้อง พูดล่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างดอกกระเจียวขาว พูดล่ะมังกรก็มี ดอกกระเจียวขาวพี่น้องเอ้ยพวก งามอีหลีเด้พวกมึงดู อืม ดอกกระเจียวขาวพี่น้องอีหลอกก็มี พุ่นละมังกรเพิ่นกะลอกกินเบิดแล้ว อืม เถียงหน้าหน่อยๆพี่น้องมึงดูสวนป่าอยู่กลางสวนมัน สวนมันสวนไอ้อ้อยพี่น้องมึงดู พวก พวกพระลานหินเพิ่นโอ้เพิ่นเอาลานหินมาล้อมไก่ อืมพี่น้องเฮ็ดคอกไก่แบบเอาพะลานหินมาล้อมไหมพี่น้องมึงดู <laughs> เฮ็ดดีเนาะพี่น้องเนาะมึงดู อือก็ให้มันพอดี พวกมีองค์ องค์สองหน่วยด้วยจ้า อืมบ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงปะนะโอ้มึงเถียงหน้า น้อยๆ <coughs> อยู่ไห้อยู่หน้าพี่น้องเถียงหน้ากับอยู่ไห้อยู่หน้ามึงดู อืมนี่องค์น้ำอืม องค์น้ำเพิ่นตรงไว้อืม ท้องไห้ท้องล่าน้ำบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะมึงดูเฮ็ดดีดีพอแดงไหมมึงดู นี่มังกรอืมมังกรเราได้กินสุปีสุปี องค์น้ำก็มีองค์น้ำกินพุ่นล่ะมีโอมีเปพร้อมพุ่นล่ะ สวนอ้อยเพิ่นงามคือหยังมึงดูพี่น้อง อืม พวกอ้อยเพิ่นเขาเพิ่นก็งามมึงดูมีแต่น้ำ อืมมึงน้ำดูพี่น้องมึงดู อืมบ่น้ำเพิ่น อืมเขาเพิ่นงามงามพวกต้นบักฮุง บักฮุงก็ย่อยย่ำยางอยู่พี่น้องมึงดู โอ้สิพาไปเบิ่งบักฮุง อืมพวกปีนอนเบิ่นพี่น้อง อืมปีน้องสองปีสามปีพุ่นล่ะ พุ่นล่ะหมองปีนอนเพิ่นปีนั่งปีนอนเพิ่น ใต้ต้นบักโก โอ้อ่อนซ่อนเขาเด้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเขาน้ำกันพวก เขางามอีหลีเด้พี่น้องมึงดูป๊าดน้ำก็บ่อึด กำลังมันอืมเพียทางนี้ก็เป็นอ้อยพี่น้องเพียมึงดู มึงดู <coughs> มึงดู อืมงามอีหลีอีหลี <coughs> นี่ก็ต้นบักฮุ้งพี่น้องมึงดู พวก <coughs> เขาเพิ่นไหมพวกบักฮุ้ง บักฮุ้งใหญ่ย่ำยางดูพี่น้องพวกโอ้ยเสียดายเขาไปว่าได้เนาะมึงดู ต้นบักฮุ้งไหมพี่น้อง อืมพอหลอนซ่อน <coughs> พวกละต้นบักฮุ่งเพิ่นน่ะ อืม แดดแดดได้พี่น้องเนี่ยมึงดูเขาแม่โอ้ย มึงเนี่ยเพิ่นดำมาได้พี่น้องเขามันดำเมื่อแม่นวาดเนี่ยมางามแท้ โอ้ เนี่ยตอนซ่อน เขางามเขางามกระดอกกระเดียโอ้ยมึงดู พี่น้องมึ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 ง ตอนซ่อนน้องพี่น้องมึงดู ธรรมชาติงามงาม ตัวจริงข้างงามพี่น้องอืมภาพจริงข้างงามเด้อืมธรรมชาติมึงดู อืม มึงเนี่ย ธรรมชาติมันมางามกระดอกกระเดียแต่พี่น้องมึงมึงอ้อยเพิ่นดูงามงามอ้อยป่ะ อืมมึงดูเถียงนาเถียงน้อยเถียงนี่แม่มางามแต่แต่หักเทศต่อหลอยอยู่เถียงนา มึงดูพี่น้องอืม มึงดูไก่กับหลายหลายตัวอยู่ได้เนี่ยพี่น้องอืม ไก่กับอ๊อกอ๊อกแอ๊กแอ๊กอยู่ เลี้ยงไก่ อืมเพิ่นเลี้ยงไก่น้ำพี่น้อง อืมมึงดู ฟืนเพิ่นก็บ่อืดบ่อยาก เพิ่นเพิ่นเฮ็ดฟืน เนี่ยหมกฟืนเพิ่นเอาสิไปพายเบิ่งอัน ต้นบักฮุงต้นนี้เพิ่น อืมบ่น้ำเพิ่นบ่อืดบ่อยากพี่น้องมึงโอ่งเพิ่นดู อืม มึงดูหน้าเด้เนี่ยพี่น้องบ่แม่นบ้านเด้เนี่ย เออเถียงนาเพิ่นมึงบักพริกดูพี่น้องอืมบักพริกไหมย่อยย้ำยางอยู่เบิ่งดู บักพริกยาวยาวงามงามมึงดูบักพริกไหมพี่น้องมึงดู เอ้ยบักพริก บักพริกเพิ่นก็งามอืมนี่บักต้นบักเขีย อืมนั่นต้นบักพริก อืมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เออดินอันนี้ปลูกอิหยังก็งามเนาะ ดินพะลานหิน เขาก็งาม อืม มึงดูพี่น้อง พามาเบิ่งต้นบักฮวงเตี้ยเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืมต้นนี้บ่ทันเป็นหน่วยดอกมึงต้นนี้ดูพี่น้อง อืมพวกบักฮวงเตี้ยเพิ่น มึงดูเฮ้อบักฮวงเตี้ยเด้อพี่น้องเนี่ยมึงดูหน่วยงามงามมันลอยไม่แลอยู่หน่วยมันแหม อืม มึงดู หน่วยบักฮวงแหมพี่น้องงามงามโอ้ย ปลูกคอนแท่นหน้าอืม ปลูกบักฮอคอนแท่หน้า พวกพระอีตู้กับบ่อึด โอ้ พ่อแดงแล้วปลูกตัวอย่างตัวแนวพระอีตู้กับบ่อึดพี่น้องนี่น้ำพี่น้องเออเนี่ย อืมพาวิทน้ำเด่นเนี่ยพี่น้องมึงดูเออ <laughs> หน้าบ้านเฮาเด้อพี่น้องที่เห็นแต่สมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืมที่เห็นสมัยก่อน อืมสมัยก่อนเฮาเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง อืม ไปดำไห้ดำหน้ากับพ่อกับแม่เขางามก็ดีใจ อืมพุ่นล่ะ ห่านมังกรเพิ่น หนักมังกรหนักหลาย อืม กำลังเป็นหน่วยบ่ทันได้สุกดอก มังกรเพิ่นก็ได้พุ่นล่ะ อืม หน่วยนั่นสุกแดงยิ่งครึ่งอยู่ก็รอกินเบิดแล้ว อืม นั่นหน่วยนั่นสุกแล้ว ก็รอกินไปเนี่ย กินแล้วมั้ง อืมไปดู โอ้ยกระรอกกินเบิดแล้วพี่น้องเนี่ย แดงจึงครึ่ง เฮ้อกระรอกกินเบิดแล้ว โอ้ยบ่ท่านกระรอก นี่บักพริกบักไผ่เพิ่น บักเขีย อืมอืม นี่มันงามดีเนาะนี่ไปแต่อยู่ให้ เออถ้ามาปลูกบ้านปลูกซองอยู่นี่แต่พี่น้อง เออมึงดู อืมทางเขาหน้าเพิ่น อืม มึงดูพี่น้องงามดีเด้ อืม เอาแค่นี้ละพี่น้องขอจบแค่คลิปเพียงแค่นี้เด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ้าจ้าเด้อแม่เตียน แม่เตียนมักม่วน <coughs> ฝากติดตามแม่เตียนได้เลยจ้า ขอบคุณหลายๆขอให้สุขภาพแข็งแรงคนที่ติดใจคลิปได้จ้าเด้อ ขอให้อยู่ดีไม่แห้งแห้งๆปังๆ ขอให้ร่ำให้รวยได้จ้าเด้อคลิปหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ